Health กันนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะได้มาทราบกันนะคะ ถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเทโลเมียร์ว่ามีความสำคัญกับร่างกายอย่างไร และแน่นอนค่ะ เขาเป็น keyword สำคัญนะคะ ในการดูแลสุขภาพให้เราไม่แก่ชราเร็วด้วยค่ะ อาจารย์คะในเรื่องของเทโลเมียร์เนี่ยอยากให้อาจารย์ขยายความให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามันคืออะไรยังไงคะ
ถ้าเรา จินตนาการว่า ตอนเราเกิดมาเนี่ยตัวเทโลเมียร์เนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ย มันก็จะมีความยาวที่ยาวที่สุดนะฮะในช่วงชีวิต ซึ่งพอ ผ่านช่วงชีวิตไปเนี่ย พอเติบโตขึ้นเนี่ย เซลล์เราก็ต้องมีการเจริญเติบโตแบ่งเซลล์ออกไปทำงานเพิ่มจำนวนไปต่างๆ ทุกครั้งที่มันมีการแบ่งเซลล์ไปเนี่ย ในช่วงชีวิตเราเนี่ยไอตัว โครโมโซมมันก็ต้องถูกแบ่งออกไปเพื่อไปสร้างเซลล์ใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเทโลเมียร์มันก็จะถูกตัดออกไปแล้วก็หดสั้นลงไปทุกครั้งไป ซึ่งอย่างที่เรียนไปนะฮะว่าโดยค่าเฉลี่ยในปีหนึ่งมันอาจจะหดสั้นอยู่ประมาณสัก 20 ถึง 200 base pair ในแต่ละคนเนี่ยในช่วงชีวิตเนี่ยเราผ่านประสบการณ์ต่างๆที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะอาจารย์
นะฮะ ซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่จะมีผลแล้วว่าไอ้ตัวเทโลเมียร์จะไม่มีบทบาทยังไง หลายคนเนี่ยเราดำเนินชีวิตโดยเราก็อาจจะมีความคุ้นชินหรือว่าเราก็โดยพื้นฐานเนี่ย เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเทโลเมียร์ที่ติดตัวเรามาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เท่ากันทุกคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะมี2ปัจจัยที่มีผลต่อเทโลเมียร์ก็คือ1ต้นทุนเดิมก็คือที่เราได้มาตั้งแต่พ่อแม่แล้วก็สิ่งแวดล้อมในวัยเด็ก2ก็คือ เขาเรียกว่าสิ่งที่เราทำใหม่ขึ้นมา ก็คือเรื่องของการดำเนินชีวิตไลฟ์สไตล์รวมทั้งสิ่งแวดล้อมที่เราเจอสองสิ่งนี้มีผลต่อเทโลเมียร์อย่างมากนะฮะมันมีรายงานอยู่ค่อนข้างเยอะในงานวิจัยพบว่า ปัจจัยที่มีผลต่อเรื่องของเทโลเมียร์เนี่ย มีมากมาย อย่างเช่นในเรื่องของ ความเครียดนะฮะ
ค่ะ
เรื่องของการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ
ค่ะ
การออกกำลังที่ขาดการออกกำลังกายหรือเรื่องน้ำหนักเรื่อง อาหารต่างๆสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ได้ดำเนินชีวิตเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่แย่ต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยไอ้เรื่องของการตรวจเทโลเมียร์เนี่ยมันก็มามีบทบาทในเรื่องของการที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะประเมิน
ค่ะ
เขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตเราอะนะฮะว่ามันอยู่ใน ความเหมาะสมหรือว่ามันมีเอื้อต่อสุขภาพที่ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ
เหมือนกับว่าการวัดเทโลเมียร์นั้นเป็นตัวชี้วัดหนึ่งถึงการใช้ชีวิตของเรา แล้วย้อนกลับมาค่ะอาจารย์อย่างเช่นว่าอาจารย์พอมีข้อมูลไหมคะว่าการดูแลตัวเองอย่างไรให้เทโลเมียร์เนี่ยมีความสมบูรณ์ค่ะ
คือถ้าเราเข้าใจก่อนว่าตัวเทโลเมียร์เนี่ย มันจะหดสั้นทุกครั้งเมื่อ เรามีการเซลล์เราแบ่งตัวทุกครั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าเซลล์เรา ไม่ได้มีอะไรมาคุกคามนะฮะในร่างกายเราเนี่ยไม่เกิดความเสียหายเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าอัตราการหดสั้นของเทโลเมียร์เนี่ยมันจะเป็นไปอย่างช้าๆ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ก็คือปีหนึ่งประมาณสัก 25 base pair ถึง 50 base pair แต่ว่าถ้า
ค่ะ
เรามีอะไรที่ ไปกระทบหรือว่ามีผลต่อการที่เซลล์เราจะต้องแบ่งตัวเยอะขึ้น อย่างเช่น
ค่ะ
การติดเชื้อ
ค่ะ
ที่รุนแรงอย่างช่วงนี้เรื่องโควิด
ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็มีผลแน่นอน
อืมค่ะ
เรื่องของ ความเครียด ซึ่งมีงานวิจัยพบว่าความเครียดที่ต่อเนื่องเนี่ยมีผลมากกว่าเรื่องของแม้กระทั่งการ คนที่อ้วนที่ทำให้เทโลเมียร์สั้น แต่ว่าถ้าเทียบกับคนที่มีความเครียดต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ยกลับมีผลต่อการสั้นลงของเทโลเมียร์ที่มากกว่าด้วยซ้ำ
อืมค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราเข้าใจก่อนว่าสาเหตุของตัวที่ทำให้เซลล์เราเนี่ยมีความเสื่อมที่เร็วเนี่ย
ค่ะอาจารย์
แล้วเรามีการตรวจประเมินเราก็
อืม
อาจจะได้สามารถที่จะทบทวนในเรื่องของการดำเนินชีวิต
ค่ะ
ต่างๆว่าเราจะทำยังไงให้มันมี การส่งเสริมให้สุขภาพดีขึ้น
อาจารย์คะอาหารเนี่ยมีผลอย่างไรกับเทโลเมียร์คะ
ถ้าตรงไปตรงมาก็คือเรารู้จักคำว่าสารอนุมูลอิสระ